แล้วก็ทำการฟิวชั่นไปโอ้
驸马郎的气质王啊，满皇上的会二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的会二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的三十。
โคตรโหดผมบอกให้นะฮะ เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคนเราก็อยู่ภายใน Goal Kick Simulator กันอีกแล้วนะฮะและตอนนี้นะครับทุกคนเรามีเงินมากกว่า 9,000 ล้านเลยนั่นเองนะคือแบบว่าเราเนี่ยจะไปถึง 10,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆโดยที่วันนี้นะครับเราจะไปทำการสุ่มลูกฟุตบอลตัวใหม่นะฮะภายใน World 2 กันนั่นเอง แน่นอนครับทุกคนว่าภายใน World 2 นี้นะฮะในการสุ่มลูกฟุตบอลนะมีทั้งหมด3ฟองใหญ่ๆเลยกันมันจะมีอะไรกันบ้างถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนเราเล่นกันครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเราทำการ teleport ดีไหมทุกคน <laughs> ไม่ต้อง teleport แล้วดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยมาถึงจุด spawn เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะตัวแรกเลยนะครับจะมีราคาอยู่แค่ประมาณ250เท่านั้นนะฮะตัวที่2นะครับอยู่ที่ประมาณ 50,000 เหรียญกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวที่3นะครับมีราคาที่ประมาณ20 ล้านเลยนั่นเองนะฮะโดยที่เรานะครับทุกคนจะทำการสุ่มตู้นี้กันนะฮะแต่แน่นอนครับทุกคนว่ามันเนี่ยไม่ได้มีแค่ rank เดียวนะฮะแต่ว่ามันมีตั้งแต่ตัว rare นะฮะแล้วก็มี epic นะฮะ legendary นะครับรวมไปถึงตัวตำนานด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราจะทำการปิดนะฮะในส่วนเจ้าตัว rare ออกไปนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะเจอแต่แค่ตัว epic นะฮะ legendary แล้วก็ตัวตำนานเลยนั่นเองนะครับผมขอทำการเช็ค inventory ก่อนนะทุกคนรู้สึกว่า inventory เรานะครับน้องๆสามารถรับได้ประมาณ66ช่องเลยนั่นเองอุ้ยเยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่าเราน่าจะทำการบีฟมันเข้าไปอีกดีกว่าไหมทุกคนเอาเป็นว่าเราเอาเป็นตัวนี้ขึ้นไปดีกว่านะฮะทุกคนซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับครับทุกคนเราจะทำการใช้ boost ด้วยนะฮะ boost ที่เรามีนะตอนนี้นะครับน้องๆก็จะเป็นเจ้าตัว Better Lucky นะฮะแล้วก็เจ้าตัว Ultra Lucky นั่นเองนะฮะแต่ว่าทางตัวเกมนะฮะเขามี Infinity Lucky ด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้นะทุกคนจะมีการบวก Lucky นะฮะถึง 10,000 เลยนั่นเองนะฮะรวมไปถึงนะครับมันก็จะมีพวก game pass ต่างๆนานาว่าจะเป็น Legendary Lucky อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่มีด้วยนั่นเองนะฮะเราจะทำการใช้แค่ boost นะครับที่มันอยู่ภายในเกมนี้เท่านั้นเลยนั่นเองนะครับน้องๆและเราจะทำการเปิดไว้สักประมาณ40 นาทีดีไหมทุกคนเราลองทดสอบดูนะฮะ1ชั่วโมงไปเลยดีกว่าครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะทุกคนว่าภายใน1ชั่วโมงนี้นะฮะเราจะได้อะไรกลับมากันบ้างนั่นเองนะฮะโอเคเหลือแค่3ตัวแล้วนะทุกคนถ้างั้นนะฮะทุกคนเราก็ทำการกดตัว E ไปนะฮะแล้วก็ทำการสุ่มดูนะมาดูลูกแรกกันดีกว่าทุกคนว่าเราจะได้อะไรนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะทุกคน <laughs> มาถึงก็เกลือเลยทุกคนเอ้ยตายเด้อนะโอเคโอเคทุกคนถ้างั้นนะทุกคนเราขอเวลาแป๊บเดียวนะฮะเพื่อทำการสุ่มลูกฟุตบอลตัวใหม่ของเราภายใน World 2 นั่นเองครับน้องๆ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
และตอนนี้ครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้ boost ไปเกือบ 20 นาทีเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าเราเนี่ยจะได้ลูกฟุตบอลนะฮะมาทั้งหมดกี่ลูกกันนะฮะบวกกับเราจะได้ตัวอะไรที่มัน rare ๆกันหรือเปล่านั่นเอง 3 2 1 โบไป1ทีนะทุกคน <laughs> โอ้ my god ส่วนมากก็จะเป็นตัวลำโพงซะส่วนใหญ่เลยนะครับน้องๆว่าตัวลำโพงนี้น่ะเป็นตัวที่ค่อนจะหายากที่สุดแล้วนะฮะตัว Legendary นะฮะที่เป็นกล้องถ่ายรูปเนี่ยเราก็ไม่ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวตำนานนะฮะเราก็ไม่ได้เลยนั่นเองนะได้แต่ลำโพงอ่ะทุกคนเฮ้ยแต่เกิดเราได้ตัวนี้เนี่ยแสดงว่าตัวนี้ rare ใช่ไหมเดี๋ยวกันนะไอ้ลูกสีฟ้าโอ้นี่ไงรูปโลกทุกคนเราได้มารอบหนึ่งนะฮะที่เหลือนี่คือเราไม่ได้เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้อดีเลยนะครับน้องๆคือเราเนี่ยสามารถเอามันนะฮะมาทำการฟิวชั่นกันได้นะฮะทั้งหมดประมาณ 4 ชิ้นกันนั่นเอง อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้นะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะเราก็สามารถทำการเอามาฟิวชั่นกันในรูปแบบนี้ได้อ๋อ เป็นไงทุกคนอันนี้ก็จะเป็น 1 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะลองฟิวชั่นเพิ่มไหมทุกคนเราลองฟิวชั่นดูอ๋อตัวนี้ฟิวชั่นไม่ได้แล้วนะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าต้องเอาตัวที่มันเดิมๆนะฮะมาฟิวชั่นกันให้เป็นดาวหนึ่งหลังจากนั้นนะก็ค่อยเอาดาวหนึ่งกับดาวหนึ่งเนี่ยมาทำการฟิวชั่นกันอีกทีหนึ่งโอ้ หลักการเยอะอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆเฮ้ยแต่ว่าโอเคนะแล้วคือแบบน้องเห็นไหมฮะว่าเงินเราเนี่ยลดไปนิดเดียวนะฮะถ้าเกิดตีเป็นเลขกลมๆเนี่ยคือลดไปแค่ประมาณ 1,000 ล้านนั้นเองนะฮะน้องๆซึ่งถือว่าที่ดีมากๆเลยนั่นเองโอเคทำการฟิวชั่นไปนะใครที่เล่นเกม Pet Simulator มาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้นตานะฮะกับการฟิวชั่นในรูปแบบนี้มากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ 1 2 3 4นะฮะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไล่จากตัว high ก่อนถูกต้องป้าทุกคนเพราะว่า damage มันเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการฟิวชั่นไปโอ้ โคตรโหดผมบอกให้นะฮะไอตัวที่เราใช้งานอยู่เนี่ยคือเราเตะไปบ้างแล้วนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ย damage มันไปถึง 400 ใช่ป่ะทุกคนเวล 158 นะฮะแต่ว่านี้เดิมๆนะฮะเวลยังไม่มีเลยก็ 500 กว่าแล้วนั่นเองนะครับน้องๆเฮ้ยทำเป็นเล่นไปทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลอง test กันดูดีกว่านะฮะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการใช้เจ้าตัวนี้น่ะมันจะดู high มากขนาดไหนกันนั่นเองนะฮะมาเป็นลำโพงขนาดนี้เลยอ่ะทุกคน ไหนไหนไหนลอง test หน่อยลอง test หน่อยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถทำการฟิวชั่นนะฮะจนไปถึงกี่ดาวได้นั่นเองนะฮะนี่ auto ไปเลยทุกคน <laughs> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนจัดทุกคนผมบอกให้นะฮะมันดูไม่มีพวกเอฟเฟกอะไรมากมายเลยนะครับน้องๆเพราะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเดิมๆมากเลยนั่นเองนะครับและนี่แหละทุกคนคือการสุ่มลูกฟุตบอลนะฮะภายใน Goal Kick Simulator กันนั่นเองนะฮะและส่วนที่เหลือนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปทำการสุ่มรอบนอกละกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.